สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และ FC บอสโจ และ FC ส.โรจน์อุบล ผมต้องขอขอบคุณ FC ส.โรจน์อุบล ที่ได้กดไลค์กดติดตาม ให้กับผมส.โรจน์อุบล ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ ผมจะมาเล่าเรื่อง น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ซุปเปอร์สตาร์น้อยแห่งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เมื่อวานนี้ คณะ <coughs> น้อง อุ๋งอิ๋งหรือคณะ บอสโจและสอนดพ่อเอก ก็ได้เดินทางมาถึง ประเทศไทย เป็นที่เรียบร้อยเมื่อวันที่ 11 กันยา 67 เวลาประมาณ 5 โมงเย็น และมี FC น้องอุ๋งอิ๋งและ FC บอสโจหรือ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง มารอรับที่สนามบิน สุวรรณภูมิ เป็นจำนวนมากเพื่อมารอรับ ซุปเปอร์สตาร์ น้อย อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ที่กลับจาก on tour จากประเทศญี่ปุ่น และ <coughs> มือยูทูบเบอร์ ต่างๆก็มาถ่ายทำ คลิป ของน้องที่สนามบินทำให้สนามบิน คับคั่งไปด้วย FC ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และตอนเย็นๆของวันที่ 11 น้องก็ได้ ไปเยี่ยม ลำเพลินโชว์หรือลำเพลิน สาวน้อยเพชรบ้านแพง วงที่สอง ที่แสดงอยู่ที่ <coughs> รังสิต น้องและบอสโจและซอนุชได้ เดินทางไปให้กำลังใจ สาวน้อยลำเพลินโชว์ ทำให้ FC พ่อพ่อแม่แม่ อบอุ่นที่ได้เห็น ซุปเปอร์สตาร์ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ได้ไปปรากฏที่บนเวที สาวน้อยลำเพลินโชว์ หลังจากนั้นน้องก็ ได้เดินทางกลับบ้านหนองคู อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ จนถึงบ้านหนองคูเป็นที่เรียบร้อยเมื่อเวลาประมาณ 6 โมงเช้าของวันที่ 12 กันยา 67 สำหรับคลิปนี้ ผมพอเอาไว้แค่นี้ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ผมขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอขอบคุณครับ